อีกเรื่องหนึ่ง ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและเป็นข่าวกันไปตั้งแต่เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้ว ตอนต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาข่าวนี้อาจจะดูเหมือนเป็นข่าวเล็กๆแต่ปรากฏว่าข่าวนี้เริ่มจะไม่เล็กแล้ว เป็นเรื่องราวของน้องผู้หญิงวัยรุ่นคนหนึ่ง เป็นเด็กนักเรียนชั้นม.6 นะคะเด็กนักเรียนหญิงชั้นม.6 ไม่น่าจะเป็นเด็กหญิงอะเป็นนางสาวแล้วล่ะม.6 ก็นางสาวแล้วนะคะเป็นเรื่องราวของ วัยรุ่นหญิง นักเรียนชั้นม.6 ปรากฏว่า ไปเสียชีวิตเป็นปริศนา ไปเสียชีวิตเป็นปริศนา ชื่อเล่นของเธอชื่อว่าน้องดาว น้องดาวนะคะน้องดาวส่วนใหญ่สื่อใช้ชื่อเล่นไม่ได้ใช้ชื่อจริงของเธอ น้องดาววัย18 ปี เป็น นักเรียนชั้นม.6 เธอเป็นนางรำ นี่ก็เสียดายของเหมือนกันเกิดมาสวยมีความสามารถเป็นนางรำมีชื่อเสียงในโรงเรียนแห่งหนึ่ง น้องดาววัย18 ปีนักเรียนชั้นม.6 นางรำของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ไปเสียชีวิตเป็นปริศนา ตั้งแต่วันที่17 มิถุนายนแล้ว แล้วก็เป็นข่าวกรอบเล็กๆประมาณสักต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา กระทั่งล่าสุดข่าวนี้เริ่มเป็นข่าวใหญ่มากขึ้นเพราะปมการตายของน้องดาวนั้นไม่ปกตินะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชม นั่นแหละค่ะคืออย่างนี้ แล้วมันจะเกี่ยวกับยาเสพติดหรือเปล่าอันนี้มันก็น่าคิดอยู่นะคะมันอาจจะเป็นเรื่องที่โยงใยทำให้เธอตายก็ได้แต่มันยังไม่ชัดเจนคืออย่างนี้ วันที่17มิถุนายนดูปฏิทินแล้วตรงกับวันพุธที่แล้วนู่น วันพุธที่แล้วนู่น น้องดาวเนี่ยออกจากบ้านบอกคนที่บ้านว่าไปหาเพื่อน น่าจะประมาณตอนเย็นค่ำหรือไงเนี่ยแหละ นะออกไปหาเพื่อนเธอเป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีนะคะน้องดาวอยู่อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีเป็นคนตำบลรางสาลี่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะ ก็ปรากฏว่า17มิถุนายนออกไปหาเพื่อนไปดื่มกินกับเพื่อนเพื่อนมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย แล้วก็ว่ากันว่าการดื่มเนี่ยมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยมั้งน่าจะมีอย่างนั้นด้วยนะคะค่ะ เสร็จแล้วทีนี้ว่ากันว่าน้องดาวเนี่ยนั่งกินดื่มกับเพื่อนเสร็จแล้วไม่ไหวแล้วเธอรู้สึกสภาพร่างกายมันไม่โอเค ก็เลยบอกเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าพัดเนี่ย พัดช่วยส่งฉันกลับบ้านหน่อย เพราะพัดเขามีเหมือนมอเตอร์ไซค์แล้วแบบเป็นเพื่อนสนิทคือคนไหนที่แบบรู้จักทางผ่านบ้านเธอเธอบอกอ่ะช่วยส่งฉันกลับบ้านหน่อย พัดก็ไปส่งน้องดาวกลับบ้าน แต่แล้วน้องดาวไปไม่ถึงบ้าน น้องดาวไปนอนตายอยู่ตรงโซฟาไม้ หน้าบ้านของยายของผู้ชายที่ชื่อว่าพัดที่เป็นเพื่อนของน้องดาว นั่นแหละ สภาพศพของน้องดาวเลือดออกจมูกออกปาก งงว่าตายยังไง เพื่อนน้องดาวทุกคนปฏิเสธหมดไม่รู้ไม่เห็นว่าน้องดาวตายเพราะอะไรไม่รู้ไม่เห็น งานสืบก็ต้องมา งานสอบสวนก็ต้องมี นั่นแหละก็ต้องไปสืบสาวราวเรื่องในเรื่องนี้นะคะ พอสืบสาวราวเรื่องแล้วตำรวจก็ต้องสอบปากคำเพื่อนทั้งก๊วนของน้องดาวที่ไปดื่มไปกินในวันที่17มิถุนายนก็ต้องสอบปากคำทั้งหมด สอบปากคำทั้งหมด มันก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวานนี้ วันที่25มิถุนายน2563ตำรวจสภ.ท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี นำโดยพลตำรวจตรีวรนันท์สุขเจริญผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีเลยค่ะ ระดับผู้การจังหวัดเมื่อวานนี้ มาเองเลยนะคะ เพราะว่าการตายของน้องดาวตอนนี้มันเริ่มเป็นข่าวมากขึ้น และครอบครัวของน้องดาวเนี่ย มั่นใจว่าน้องดาวต้องถูกกระทำการ ให้ตายจากที่อื่นและเอาศพมาอยู่ตรงโซฟาหน้าบ้าน แน่นอน พ่อมั่นใจว่าลูกเนี่ยอาจถูกล่อลวงหรืออาจถูกกระทำการอะไรบางอย่าง แต่แล้วมันมีความคืบหน้าเมื่อวานนี้ โดยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีพลตำรวจตรีวรนันท์สุขเจริญนะคะ ท่านบอกว่าคดีของน้องดาวตอนนี้เนี่ยนะ ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีและก็ชุดสืบสวนตำรวจสภ.ท่าม่วง ตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีและตำรวจสภ.ท่าม่วง เมื่อวานนี้กว่า30นายประชุมคดีการตายของน้องดาวเนี่ยแหละค่ะโอ้โหระดับจังหวัดเลยนะการตายของน้องดาวเนี่ย เมื่อวานนี้เขาประชุมกันกว่า30นายเพื่อติดตามความคืบหน้าการตายของน้องดาว แล้วก็สรุปคดีนี้ประชุมกว่า2ชั่วโมง ไม่อนุญาตสื่อมวลชนเข้าไปทำข่าว หลังจากนั้นพลตำรวจตรีวรนันท์สุขเจริญผู้การจังหวัดกาญจนบุรีท่านก็ออกมาบอกคือนักข่าวก็สัมภาษณ์ท่านขาท่านผู้การคะตกลงคดีน้องดาวนี่ยังไงคืบหน้าไปถึงไหนสอบปากคำแล้วเป็นยังไงตำรวจประชุมกันเยอะแยะเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ ท่านผู้การก็บอกว่า ก็ยอมรับแหละครับเป็นการประชุมความคืบหน้าคดีการตายของน้องดาว และการประชุมมันยังไม่จบยังพูดอะไรไม่ได้ต้องไปประชุมต่อที่สำนักงานตำรวจภูธรภาค 7อีกเพื่อไปรายงานเรื่องนี้ต่อ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7พลตำรวจโทธนาชูวงศ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ท่านก็สนใจคดีนี้นะ คืออันนี้เป็นการประชุมสรุปสำนวนคดีของน้องดาวมันก็คืบหน้าไปมากแล้วแต่ท่านก็ไม่ได้บอกรายละเอียดนะ ท่านผู้การกาญจนบุรีเนี่ยนะพลตำรวจตรีวรนันท์บอกว่ามันก็เป็นการประชุมสรุปสำนวนคดีน้องดาวก็คืบหน้าไปเยอะแล้วล่ะ ก็ยอมรับแหละมันมีการเกี่ยวข้องกับเรื่องของ มีการพูดถึงเรื่องของยาเสพติดด้วยนะคะ มีการพูดถึงยาเสพติดด้วยค่ะ เนี่ยเรื่องยาเสพติดนี้มีการตั้งข้อสันนิษฐานว่าน้องดาวอาจจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดทำให้ร่างกายอาจจะเกิดแบบเหมือนกับว่ามีดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และยาเสพติดมันอาจจะทำให้ร่างกายเกิดปฏิกิริยาอะไรบางอย่าง อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าตอนเนี้ยกรณีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนั้น ได้ให้ทางกองพิสูจน์นิติวิทยาศาสตร์ดำเนินการตรวจสอบอยู่ ผู้ต้องสงสัยมี5คน ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเพื่อนในก๊วนเดียวกับน้องดาวที่ไปกินดื่มนั่นแหละนะคะ กำลังเรียกว่าหาข้อมูลที่เป็นพยานหลักฐานให้ได้มากถึงมากที่สุดเพราะคดีนี้ตอนนี้สังคม และชาวบ้านในพื้นที่ทั้งหมดให้ความสนใจกับเรื่องนี้มาก จึงต้องทำอย่างรัดกุมรอบคอบ และทุกอย่างจะเร่งหาหลักฐานให้ได้อย่างรวดเร็วที่สุด เรื่องนี้ท่านก็ไม่ได้พูดอะไรมากกว่านี้ท่านบอกว่าผู้ต้องสงสัย5คน ตอนนี้ตำรวจมีการตามประกบตัวไว้แล้วเพื่อป้องกันการหลบหนีและเชื่อว่า5คนนี้ไม่น่าจะหนีไปไหนมีการกำชับเจ้าหน้าที่เร่งสอบสวนเพิ่มเติมโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด เพราะทราบว่าผู้ต้องหา5คนนี้มีการพัวพันเกี่ยวกับเรื่องราวของยาเสพติดด้วยและคาดว่าไม่เกิน2สัปดาห์ผลออกมาทุกอย่างจะชัดเจนมากกว่านี้นะคะ เมื่อวานนี้ตำรวจสภ.ท่าม่วงได้มีการเชิญพ่อของน้องดาวไปให้ปากคำ และบอกว่า คือเมื่อวานนักข่าวก็ไปสัมภาษณ์พ่อของน้องดาว เป็นยังไงบ้างคะวันนี้สภ.ท่าม่วงมาให้คุณพ่อได้สอบปากคำเพิ่มเติม พ่อบอกนักข่าวว่า ตำรวจบอกแล้วว่าคงมีข่าวดีเร็วๆนี้นะคงมีข่าวดีเร็วๆนี้ทั้งนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่า บ้านที่น้องดาวเป็นคือบ้านที่เจอน้องดาวเป็นศพเนี่ยบ้านที่น้องดาวนอนอยู่ตรงโซฟาไม้อะที่บอกเป็นบ้านยายของนายพัฒเนี่ย เป็นบ้านยายของนายพัฒเนี่ย ตำรวจไปตรวจสอบอาณาบริเวณรอบบ้านตรงบ่อเกลอะเจอถุงยางอนามัยที่ใช้แล้ว ที่บ่อเกลอะบ้านยายของนายพัฒนายพัฒเป็นหนึ่งในเพื่อนของน้องดาวที่น้องดาวบอกให้นายพัฒเนี่ยช่วยพาเธอกลับบ้านเนี่ย น่ะบ่อเกลอะเจอถุงยางอนามัยใช้แล้วแต่ตำรวจไม่ได้พูดอะไรมากกว่านี้เพราะว่าต้องมีการตรวจว่า ในถุงยางนั้นน่ะที่มันใช้แล้วเนี่ยมันอะไรยังไงแบบไหนต้องมีการพิสูจน์นิติวิทยาศาสตร์แล้วก็ขณะเดียวกัน สอบปากคำผู้ต้องหาที่เป็นผู้ต้องสงสัย5คน หนึ่งในนั้นยอมรับว่ามีเพศสัมพันธ์กับน้องดาว หนึ่งในนั้นยอมรับมีเพศสัมพันธ์กับน้องดาว และนายพัฒน์เนี่ยเขาไม่ได้ระบุเป็นนายพัฒน์หรือไม่ ส่วนนายพัฒน์เนี่ยบอกว่าได้เห็นน้องดาวนอนแบบเหมือนกับ ไม่มีสติ ก็เลยไปปั๊มหัวใจ แล้วก็ปั๊มแรงไปหน่อยเลือดก็เลยออกจมูกออกปากนี่คือสาเหตุที่นายพัฒน์บอกว่าทำไมศพของน้องดาวมีเลือดออกปากออกจมูกแต่ว่าครอบครัวน้องดาวเขาไม่เชื่อ เขาเชื่อว่าน้องดาวสภาพร่างกายแบบนี้อาจจะไปกินอะไรบางอย่าง แล้วร่างกายคงไม่ไหว และถูกกระทำหรืออาจถูกล่อให้ไปดื่มอะไรบางอย่างแล้วถูกกระทำและกลายเป็นศพ อันนี้ก็คงต้องติดตามความคืบหน้าตำรวจบอกแล้วว่าไม่เกิน2 สัปดาห์รู้เรื่องไม่เกิน2 สัปดาห์รู้เรื่อง นะ เสียดายของค่ะอย่างที่บอกน้องดาวเป็นนางรำ มีความสามารถในการรำอายุเพียงแค่18 ปี เธอเป็นนางรำที่มีชื่อเสียงในโรงเรียนที่เธอเรียนอยู่ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี เสียดายนะ งานนี้คือบอกได้เลยค่ะ คนใกล้ตัวเนี่ย เวลาอ่านข่าวในห้วงตั้งแต่ 2-3 เดือนที่ผ่านมานะเด็กเล็ก เด็กวัยรุ่น หรือวัยรุ่นโตมาเนี่ยอย่างวัย18 ปีเนี่ยเด็กเล็กวัย7 8 9 ขวบเนาะหรือแม้แต่เด็กเล็กอายุน้อยๆอย่าง น้องชมพู่3 ขวบใช่ไหม แล้วก็มีอะไรอีกโอ้โหแบบ มีเด็กอะไรเนี่ย9 ขวบ10 ขวบ14เด็กมัธยมที่เจอครูกับพวกไปข่มขืนอะไรโอ้โหตั้งแต่พฤษภามิถุนามาเนี่ยมีแต่ข่าวแนวนี้อย่างเงี้ย ล้วนแล้วแต่เป็นคนใกล้ตัวเป็นคนใกล้ตัวกระทำการแทบทั้งนั้นเลย ดังนั้นเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อเนี่ย เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อเนี่ยต่อให้ไว้ใจขนาดไหนเนี่ย ไว้ใจขนาดไหนแต่ไว้ใจพวกเหล้ายาปลาปิ้งยาเสพติดนี่ไม่ได้เลยนะ เป็นเพื่อนซี้ขนาดไหนเหล้าเข้าปากผสมยาเสพติดนะสมมุติเราไม่รู้ว่าเคสน้องดาวเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แต่ประเภทแบบเหล้าเข้าปากยาเสพติดผสมผส โอ้โห เวลานั้นเพื่อนซี้เพื่อนสนิทเนี่ยมันคงไม่ฟังอะไรแล้วเพราะว่าร่างกายมันคงควบคุมอะไรบางอย่างไม่ได้แล้วกระทำอะไรลงไปเนี่ยมันคุมสติตัวเองไม่ได้แล้ว มันอาจถึงขั้นเนี่ยแหละค่ะ สูญเสียอะไรบางอย่าง ของความเป็นผู้หญิงแล้วก็รวมไปถึง เสียชีวิตด้วยนะอย่างเช่นน้องดาวเป็นต้นนะคะคุณผู้ฟังนี่เป็นอีกข่าวหนึ่งที่เกิดขึ้น ที่ตำรวจบอกว่ามีการตั้งข้อสันนิษฐานว่าการตายของน้องดาวอาจจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดกำลังพิสูจน์กันอยู่นะคะอันนี้ก็ยังไม่พ้นเรื่องราวของยาเสพติดแล้วค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะ